สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูขนิษฐา สรรพสมบัติ คุณครูสอนวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษาค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนคือ Unit ที่ 1 School Day เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Vocabularies Vocabularies คุณครูอยากจะแนะนำในการเรียน Vocabularies ก่อนนะคะว่า คุณครูให้นักเรียนอ่านตามคุณครูคำละ2ครั้ง และขณะที่อ่านนั้น คุณครูอยากจะให้นักเรียนสังเกตความหมายโดยดูจากภาพ เพราะแต่ละภาพนั้นจะบ่งบอกถึงความหมายของคำศัพท์แต่ละคำไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มคำที่1เลยค่ะ Scarf Scarf หมายถึงผ้าพันคอ Gloves Gloves ถุงมือ Mittens Mittens ถุงมือ คุณครูอยากจะให้นักเรียนสังเกตระหว่าง gloves กับ mittens นะคะว่าถุงมือทั้งสองแบบนี้มีชื่อต่างกัน และก็ลักษณะของถุงมือก็ต่างกันเช่นกันนะคะ อย่างเช่น gloves จะเป็นถุงมือที่สามารถใส่นิ้วได้ 5 นิ้ว ส่วน mittens จะเป็นถุงมือที่ใส่ที่มีหัวแม่โป้งออกมาอย่างเดียวนะคะ Watch Watch นาฬิกาข้อมือค่ะ Belt Belt เข็มขัด Magazine Magazine นิตยสาร Textbook Textbook หมายถึงตำราเรียนค่ะ Bench Bench ม้านั่งแบบยาวค่ะ Cell phone Cell phone หมายถึงโทรศัพท์มือถือ Park Park สวนสาธารณะ Water Water น้ำ Plant Plant ต้นไม้ ต่อไปจะถึงคิวของนักเรียนแล้วนะคะ ที่นักเรียนจะต้องอ่านด้วยตัวเองค่ะ ทีนี้คำศัพท์นี้นักเรียนต้องอ่านทุกคนนะคะ ฝึกทุกคนค่ะ แล้วขณะที่นักเรียนฝึกนั้น คุณครูอยากให้นักเรียนสังเกตภาพที่เป็นความหมายใต้คำศัพท์แต่ละภาพด้วยนะคะ นักเรียนจะต้องจดจำให้ได้ระหว่างคำศัพท์และภาพให้แม่นยำด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ Good job เก่งมากค่ะลูก สามารถอ่านได้ใช่ไหมคะ นักเรียนจำคำศัพท์ได้ และนักเรียนก็จำความหมายได้ด้วยใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการทบทวนนักเรียนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นการ matching ค่ะ คือให้นักเรียนเชื่อมระหว่างคำศัพท์กับภาพให้ได้นะคะ คุณครูอยากจะให้ลูกมีสมุดขึ้นมาหนึ่งเล่มนะคะ หรือกระดาษอะไรก็ได้ เป็นการทดสอบความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์และรูปภาพว่าเราจำได้จริงหรือเปล่านะคะ โดยการทำแบบ matching ย่อยๆ ลองดูนะคะ แล้วหลังจากที่คุณครูให้นักเรียนลองทำแล้ว คุณครูก็จะเฉลยแล้วเราจะมาเช็คกันดูว่า นักเรียนทำได้กี่ข้อนะคะ พร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ คุณครูจะมีรูปภาพอยู่ทั้งหมด 4 รูปนะคะ ให้นักเรียนดูได้เลยนะคะว่าภาพที่ 1 2 3 4 5 ว่าภาพไหนหมายถึงคำศัพท์ตัวไหน ให้นักเรียนลองจับคู่เลยนะคะ คุณครูให้เวลา 5 วินาทีค่ะ เชิญค่ะ เฉลยแล้วนะคะ หมดเวลาแล้วเฉลยแล้วนะคะคำที่ 1คำที่ 2คำที่ 3 และคำที่ 4 ค่ะ ตอบถูกไหมคะ เก่งมากค่ะ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนตอบถูก 4 ข้อนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาลองชุดที่2เลยนะคะ ชุดที่2นี้ก็เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งให้นักเรียนลองจับคู่ระหว่างคำศัพท์กับภาพนะคะ 5 วินาทีค่ะ เชิญค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ว่านักเรียนสามารถทำได้กี่ข้อค่ะ นะคะ ดูนะคะ ทำถูกกี่ข้อคะ เก่งมากค่ะ นักเรียนทำถูกหมดเลย 8 ข้อ เหลืออีก 2 ข้อค่ะ เรามาดูอีก 2 ข้อสุดท้ายค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เชิญค่ะ ไม่ยากนะคะ โอเคนะคะ คุณครูจะเฉลยแล้ว cell phone นะคะ อันที่1นะคะ แล้วก็คำสุดท้ายก็คือ bench เก่งมากเลย นักเรียนทุกคนทำถูกหมดเลยใช่ไหมคะ ทั้ง10ข้อ นักเรียนของคุณครูเก่งมากค่ะ หลังจากเรียนจบแล้วคุณครูมีลิงก์ใต้วิดีโอสำหรับทดสอบคำศัพท์นักเรียนนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนได้ทำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you. See you next time. Bye bye.